ไทย U20 ติดระบบบุรีรัมย์เวย์ บู๊ยิงกระจายได้ใจแฟนบอลชนะแต่ปัญหาเยอะฟุตซอลไทยคึกพร้อมดวลฝรั่งเศสรอบ 8 ทีมฟุตซอลโลกทั้งหมดนี้อยู่ในแป๊บคุยบอลฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องกันไว้ด้วยนะครับไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะครับสำหรับฟอร์มของทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน 20 ปีครับที่เปิดหัวของศึกฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียรุ่นไม่เกิน 20 ปีรอบคัดเลือกนัดแรกของกลุ่ม H ได้อย่างร้อนแรงครับด้วยการเอาชนะฟิลิปปินส์ไป 5-0 นะครับจากการทำแฮตทริกของเคเลนไลอันครับกองหน้าลูกครึ่งไทยอังกฤษเจ้าของความสูง 190 เซนติเมตรนะครับส่วนประตูที่เหลือก็ได้จากธนกฤษโชติเมืองปักแล้วก็ธนวุฒิโพชัยครับอย่างที่ทราบกันดีว่าทีมชาติไทยชุดนี้ได้รับการดูแลจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับที่เอาสิทธิ์ไปทำทีมตั้งแต่ปลายยุคของบิ๊กออสพลตำรวจเอกดร.สมยศพุ่มพันธ์ม่วงนะครับพอมายุคของมาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยคนใหม่ก็ยังคงมอบสิทธิ์การทำทีมอย่างต่อเนื่องให้กับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดทำต่อนั่นเองครับแม้ว่าในช่วงปลายเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมานะครับทีมชุดนี้จะได้เพียงแค่รองแชมป์อาเซียนแล้วก็โดนแฟนฟุตบอลชาวไทยวิพากษ์วิจารณ์โจมตีอย่างหนักนะครับแต่ว่าในทัวร์นาเมนต์ชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกครั้งนี้ต้องบอกว่าทีมดูดีขึ้นนะครับโดยเฉพาะในเกมแรกที่เอาชนะฟิลิปปินส์นะครับแม้ว่าฟิลิปปินส์จะไม่ได้แกร่งมากนะครับหากเจาะลึกรายละเอียดต่างๆต้องชื่นชมเลยว่านักเตะเราเล่นได้เป็นระบบมากขึ้นนะครับทุกคนเคลื่อนที่ช่วยกันจังหวะเข้าทำต้องบอกว่าทำได้ดีทีเดียวนะครับโดยเฉพาะในกรอบเขตโทษจะเห็นชัดเจนเลยนะครับจะมีผู้เล่นตัวรุกรุมอยู่ในกรอบเขตโทษพร้อมกัน 3-4 คนเลยทีเดียวนะครับที่น่าชื่นชมไปมากกว่านั้นก็คือน้องๆทุกคนใจสู้มากๆครับวิ่งสู้ฟัดไม่เกรงกลัวคู่แข่งเลยนะครับราวกับติดตั้ง DNA ของการทำทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดลงไปอย่างไรอย่างนั้นเลยครับแม้ว่าจะชนะด้วยสกอร์ที่สวยงามแล้วก็ขาดลอยนะครับแต่ว่าเอเมอร์สันเปเรราหัวหน้าผู้ฝึกสอนของทีมชาติไทย U20 ปีเนี่ยก็ไม่ happy แต่อย่างใดนะครับเพราะว่าเห็นจุดอ่อนมากมายจากเกมนี้ครับซึ่งทางเอเมอร์สันนะครับก็บอกว่าครึ่งแรกเนี่ยทีมชาติไทยทำได้ดีเลยทีเดียวนะครับแต่ว่าการเล่นในครึ่งหลังเนี่ยทางเอเมอร์สันบอกว่าไม่ค่อยชอบวิธีการเล่นของลูกทีมสักเท่าไหร่แล้วก็ทีมไม่ได้เล่นดีเลยนะครับในช่วงครึ่งหลังซึ่งทางเอเมอร์สันนะครับก็พยายามกระตุ้นให้นักเตะทุกคนนะครับยกระดับการเล่นแล้วก็ทำผลงานให้ดีมากขึ้นกว่าเดิมนะครับหากต้องการผ่านเข้าไปเล่นรอบสุดท้ายที่ประเทศจีนต่อไปนะครับซึ่งทางเอเมอร์สันบอกนะครับว่าในครึ่งแรกในบางช่วงเนี่ยรวมไปถึงในบางจังหวะในครึ่งหลังเนี่ยระบบของทีมเนี่ยเสียไปนะครับซึ่งทางเอเมอร์สันนะครับพยายามกระตุ้นให้นักเตะเนี่ยเล่นให้สม่ำเสมอตลอดทั้ง 90 นาทีนะครับไม่ให้แผ่วแม้แต่วินาทีเลยนะครับนอกจากนี้นะครับเอเมอร์สันก็พยายามที่จะให้นักฟุตบอลนะครับครองบอลให้มากกว่านี้ด้วยนะครับซึ่งเกมนัดต่อไปกับบรูไนทางเอเมอร์สันก็พยายามที่จะเน้นแล้วก็ยกระดับทีมให้ดียิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับขณะที่เคเลนไลอันนะครับหัวหอกเจ้าของความสูง 190 เซนติเมตรนะครับซึ่งเป็นดาวยิงลูกครึ่งไทยอังกฤษนะครับก็ ได้เปิดเผยหลังเกมนะครับว่าเกมนี้เนี่ยเป็นเกมที่ดีมากๆสำหรับตัวเขาเองแล้วก็ทีมนะครับเพราะว่านอกจากที่จะชนะแล้วก็ยังทำประตูได้มากมายด้วยนะครับโดยเฉพาะตัวเขาเองที่ทำแฮตทริกนะครับเพราะว่าตัวเขาเป็นกองหน้าหน้าที่ของเขาก็คือการทำประตูแล้วก็การยิงประตูได้ย่อมทำให้เขามีความสุขนั่นเองนะครับแต่ว่าตัวเขาเองก็ต้องพยายามปรับปรุงฟอร์มการเล่นให้ดีต่อไปนะครับแล้วก็พยายามเล่นร่วมกับเพื่อนร่วมทีมให้ดีมากกว่านี้อย่างแน่นอนนะครับซึ่งเกมนัดต่อไปนะครับทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน 20 ปีเนี่ยก็จะลงสนามเจอกับบรูไนนะครับในวันที่ 27 กันยายนนี้นะครับโดยจะแข่งขันกันที่สนามบุรีรัมย์ซิตี้สเตเดียมหรือว่าสนามเขากระโดงเก่านั่นเองนะครับแข่งขันเวลา 19:30 น.แล้วก็จะมีการถ่ายทอดสดทาง AIS Play นะชื่อคู่แข่งอย่างบรูไนแล้วทีมชาติไทยน่าจะเอาชนะได้ไม่ยากแต่ว่าเกมที่จะวัดแล้วก็ชี้ชะตาของทีมชาติไทยเนี่ยก็คงหนีไม่พ้นนะครับเกมที่จะเจอกับอิรักวันที่ 29 กันยายนนี้นะครับซึ่งจะเป็นเกมที่แข็งที่สุดของทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน 20 ปีแฟนฟุตบอลชาวไทยก็อย่าลืมส่งแรงใจแล้วก็ร่วมเชียร์ทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน 20 ปีนะครับให้ผ่านเข้าไปเล่นในรอบสุดท้ายให้ได้นะครับจากไทยเราไปที่อุซเบกิสถานกันบ้างนะครับไปติดตามความเคลื่อนไหวของทัพโต๊ะเล็กฟุตซอลทีมชาติไทยครับที่เตรียมลงทำศึกฟุตซอลชิงแชมป์โลกรอบ 16 ทีมสุดท้ายเจอกับทีมชาติฝรั่งเศสนะครับที่สนามบูคาร่ายูนิเวอร์แซลสปอร์ตคอมเพล็กซ์นะครับโดยจะฟาดแข่งกันวันที่ 27 กันยายนนี้ครับหรือว่าวันศุกร์นี้แล้วนะครับเวลา 1 ทุ่มครึ่งครับตามเวลาของประเทศไทยโดยเกมนี้ที่สปอร์ต 7นะครับจะถ่ายทอดสดให้แฟนฟุตบอลได้รับชมด้วยนะครับซึ่งมิเกลโรดริโก้นะครับกุนซือชาวสเปนของทีมชาติไทยเนี่ยก็ได้เน้นแท็กติกแล้วก็ใส่รายละเอียดต่างๆในการฝึกซ้อมเข้มข้นมากขึ้นกว่าเดิมนะครับเพื่อให้ทีมชาติไทยมีความพร้อมมากที่สุดนะครับก่อนที่จะเจอกับทีมชาติฝรั่งเศสนะครับซึ่งทางจิรวัฒน์สอนวิเชียรนะครับกัปตันทีมจอมเก๋าเนี่ยก็ได้ออกมาเปิดเผยถึงความพร้อมของน้องๆภายในทีมนะครับว่าตอนนี้เนี่ยสภาพทีมค่อนข้างที่จะพร้อมมากๆนะครับตอนนี้มิเกลโรดริโก้ก็พยายามให้นักเตะศึกษาการเล่นของฝรั่งเศสให้ละเอียดมากขึ้นกว่าเดิมนะครับโดยครั้งนี้เนี่ยแม้ว่าฝรั่งเศสนะครับจะแพ้กับอิหร่านมาแบบว่าไร้สภาพเลยนะครับหรือที่เราพูดกันตรงๆก็คือล้มมวยมานั่นแหละครับแต่ว่าเกมนี้นะครับจิรวัฒน์เองก็พยายามย้ำนะครับให้น้องๆเนี่ยไม่ประมาททีมชาติฝรั่งเศสนั่นเองนะครับนอกจากนี้นะครับทางจิรวัฒน์ก็มีการพูดถึงมิเกลโรดริโก้ด้วยนะครับว่ามิเกลเองก็พยายามกระตุ้นนักเตะทุกคนนะครับแล้วก็พยายามที่จะทำให้ทุกคนเนี่ยสู้นะครับแล้วก็ พยายามที่จะพาทีมเอาชนะฝรั่งเศสแล้วก็สร้างประวัติศาสตร์ผ่านเข้าสู่รอบ 8 ทีมให้ได้นะครับขณะที่อภิวัฒน์ แจ่มเจริญเองเนี่ยก็มีการพูดถึงเกมกับฝรั่งเศสนะครับว่าจะใส่เกิน 100% แน่นอนนะครับแล้วก็มีการพูดถึงมิเกลโรดริโก้ด้วยนะครับว่าพยายามปลุกระดมแล้วก็กระตุ้นนักเตะทุกคนนะครับให้สู้เกิน 100% นะครับไปฟังเสียงของทั้งสองพร้อมๆกันเลยครับ
พูดถึงเกมที่พบกับฝรั่งเศสนะครับ ในเรื่องของรูปร่างเราเสียเปรียบเขาอีกแล้ว
ก็จะเป็นเกมที่สนุกแล้วก็ตื่นเต้นทุกวินาทีแน่นอนครับผม
ในเรื่องของรูปร่างครับพี่ก๊อฟ
ก็เราก็ต้องใช้แรงมากกว่าเขา ก็ต้องวิ่งมากกว่าเขา สมมุติเขาใส่มา100เราก็ต้องใส่110 120มากกว่าเขาอยู่แล้วครับผม
เกี่ยวกับคำพูดของโค้ชมิเกลครับที่ปลุกใจลูกทีม
ก็เป็นแรงฮึกเหิมให้นักกีฬาทุกคนนะครับ ไปช่วยกันเต็มที่ครับผม ก็ใส่กัน100ชัวร์ครับผม
ฝากถึงแฟนๆฟุตซอลทีมชาติไทยหน่อยครับพี่
ก็ฝากเป็นกำลังใจให้นักกีฬาฟุตซอลทีมชาติไทยและก็สตาฟโค้ชและก็ทีมงานทุกคนด้วยนะครับ ก็แมตช์ที่จะถึงนี้พวกเราใส่เกินร้อยแน่นอนครับผม
เกมนี้จะแตกต่างจากเกมที่เราพบกับโครเอเชียไหมครับ
ถามว่าแตกต่างไหมมันก็เป็นความเคี่ยวของแต่ละทีมครับ เพราะโครเอเชียเขาก็วันนั้นเขาก็เคี่ยวแต่แค่เขาแบบมีโอกาสแล้วก็เขาทำไม่ได้อะไรเงี้ย แต่แมตช์ที่จะเจอฝรั่งเศสแมตช์นี้เราก็ จะให้เขาเล่นยากที่สุดอะครับ
ครับพูดถึงความพร้อมก่อนเจอกับทีมชาติฝรั่งเศสเลยครับ
ก็ตอนนี้ทีมก็มีความพร้อม เกือบเต็ม 100% ครับ ก็ขาดแค่การศึกษาการเล่นของฝรั่งเศสให้ดี ซึ่งรอบนี้มันประมาทไม่ได้ครับ คือถ้าแพ้ก็คือตกรอบเลย ซึ่งถ้าเราชนะฝรั่งเศสไปได้มันจะสร้างประวัติศาสตร์ครับที่เข้าไปรอบ 8 ทีมได้ ทุกคนก็มีความกระหายที่อยากจะลงเล่นเร็วแล้วครับตอนนี้
กัปตันมองฝรั่งเศสชุดนี้เป็นไงบ้างครับ
ก็ประมาทเขาไม่ได้ครับ เขาก็มี 6 แต้มในรอบแรกครับ แล้วก็ตัวผู้เล่นบางคนเขาเล่นในลีกสเปนครับ ถึงแม้เขาจะเข้ารอบเวิลด์คัพเป็นสมัยแรกแต่เราไม่สามารถ ประมาทเขาได้เลย
โค้ชมิเกลได้เน้นย้ำอะไรเป็นพิเศษไหมครับในเกมนี้
ก็เราต้องสู้เพื่อศักดิ์ศรีของเราครับ ก็อย่างที่เห็นครับว่าระหว่างอิหร่านกับฝรั่งเศสคือ ทุกทีมคือทั้งสองทีมคือพยายามที่อยากแพ้เพื่ออยากมาเจอเรานะก็เหมือนกันดูถูกคนไทยด้วยครับว่าเราเป็นผู้เล่นที่ว่าเป็นทีมที่อ่อนอะไรแบบนี้ซึ่งทำให้เราทั้งหมดก็ร่วมมือร่วมใจกันเพื่อจะพิสูจน์ให้เห็นว่าทีมชาติไทยไม่หมูอย่างที่คิดนะครับ
ครับแล้วก็คำพูดของโค้ชมิเกลสามารถปลุกกระตุ้นทีมได้มากน้อยขนาดไหนครับ
ก็อย่างน้อยก็แสดงให้เห็นว่าเขารักคนไทยครับเขาปกป้องพวกเราครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นเกมกีฬาโดยถ้าเกิดเรามีโอกาสอย่างเขาอย่างทีมคู่ต่อสู้อย่างอิหร่านหรือฝรั่งเศสเนี่ยถ้าเป็นเราเราก็อาจจะแบบอยากเลือกเจอที่ทีมที่อ่อนกว่าดังนั้นอย่างแบบสองทีมเนี่ยเขาทำให้เห็นว่า สำหรับเขาคือทีมชาติไทยคืออ่อนคือแบบนี้มันก็เหมือนดูถูกเราดังนั้นเราก็ต้องโชว์ฝีมือกันเต็มที่ครับเพื่อให้เขารู้ว่าเขาคิดผิดนะ
ฝากถึงแฟนๆฟุตซอลทีมชาติไทยครับ
ก็อยากให้แฟนฟุตซอลทีมชาติไทยครับช่วยเป็นกำลังใจให้ทีมชาติไทยด้วยครับก็พวกเราก็จะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดและจะพยายามสร้างประวัติศาสตร์ของฟุตซอลไทยให้ได้ครับ
ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ย้ำกันอีกทีนะครับฟุตซอลทีมชาติไทยนะครับจะลงสนามในรอบ 16 ทีมสุดท้ายนะครับในฟุตซอลชิงแชมป์โลก 2024 นะครับพบกับทีมชาติฝรั่งเศสในวันศุกร์นี้ครับ 27 กันยายนนะครับเวลา 1 ทุ่มครึ่งตามเวลาของประเทศไทยนะครับก็สามารถติดตามรับชมแล้วก็เชียร์พลพรรคโตเล็กทีมชาติไทยได้ทางทีสปอร์ต 7 กันครับนี่ก็เป็นแป๊บคุยบอลที่หยิบยกมาพูดคุยใน EP นี้นะครับหากใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องกันไปด้วยครับ